แพงไปไหมเจ้าของหอขอเก็บค่าไฟ สองวัน ห้าร้อย บาท จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการเผยคลิปวิดีโอสั้นๆ ของผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่งที่มีผู้อาศัยในหอพักได้ออกมารวมตัวกัน ติดป้ายเรียกร้องเจ้าของที่พักแห่งหนึ่ง ซึ่งในป้ายนั้นได้ระบุข้อความว่าฝากบอกเจ้าที่กรุณารับสายด่วน ติดต่อไม่ได้นะคะ โดยผู้ใช้ TikTok รายนี้ยังได้ระบุข้อความอีกด้วยว่าเจ้าของหอไล่เราออกจากห้อง เหตุผลคือเราโทรไปถามเรื่องค่าไฟว่าทำไมค่าไฟแพงจัง ตั้ง ห้าร้อย บาท ทั้งๆที่เราอยู่หอสองวัน พร้อมกับได้ออกมาขอความเป็นธรรม งานนี้ทำเอาผู้คนต่างมากมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย บางก็ให้แจ้งสายด่วนสคบเรื่องการเก็บค่าน้ำค่าไฟ บางรายก็บอกว่าเจอเหมือนกัน อยู่มา เจ็ด วัน ค่าไฟ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ก็ได้มีอีกฝั่งมองความคิดเห็นต่างไปว่า ขอดูสัญญาคู่ฉบับก่อน ในสัญญาการเช่าจะมีรายละเอียด พร้อมกับขอหลักฐานและการจ่ายเงินของเราด้วย และจะรอฟังความของทั้งสองฝ่ายก่อน ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องรอทางเจ้าของ TikTok รายนี้ได้ออกมาอธิบายให้ละเอียดกันอีกที